สร้าง Bike Lane ในกรุงเทพแบบไหนถึงรอด เส้นทางไหนที่เป็นไปได้ อะไรคือสิ่งที่นักปั่นต้องการ วันนี้นะครับผมก็จะมาชวนเพื่อนๆคิดกันว่าเส้นทางปั่นจักรยานหรือว่า Bike Lane ในกรุงเทพเนี่ยเราจะพัฒนาเส้นทางนี้ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้ากรุงเทพเนี่ยต้องหันมาพัฒนาเส้นทางการปั่นจักรยานแบบจริงๆจังๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเราควรจะพัฒนาเส้นทางไหนให้เกิดการปั่นแบบยั่งยืน ซึ่ง Bike Lane เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหา last mile ของขนส่งมวลชน รวมไปถึงขั้นที่จะช่วยส่งเสริมจักรยานให้กลายเป็นอีกระบบขนส่งมวลชนหนึ่งของกรุงเทพได้ไหมนะ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะไปรู้รูปแบบของ Bike Lane ว่ามีกี่รูปแบบ เรามาดูกันก่อนว่ากลุ่มของผู้ขับขี่จักรยานเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นสี่เลเวลหลักๆ ตามนี้เลยเลเวลหนึ่งกลุ่มผู้ปั่นจักรยานทุกวัยและทุกกลุ่ม กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะสามารถปั่นจักรยานได้บนเลนจักรยานพิเศษเพียงเท่านั้นเลเวลสองกลุ่มผู้ปั่นจักรยานผู้ใหญ่ทั่วไปสามารถปั่นได้บนทางแยกที่มีพื้นที่ป้องกันเลเวลสามกลุ่มผู้ปั่นที่มีความเชี่ยวชาญกลุ่มนี้เนี่ยเขาสามารถปั่นได้บนทางจักรยานทั่วไปได้เลยเลเวลสี่กลุ่มผู้ปั่นจักรยานที่มีความเชี่ยวชาญและถนัดขับบนถนนทางหลวงกลุ่มนี้เนี่ยเขาสามารถปั่นจักรยานได้บนถนนทางหลวงโดยไม่ต้องมีทางจักรยานเลยนะซึ่งทั้งสี่กลุ่มนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดและความมั่นใจในการใช้เส้นทางจักรยานที่แตกต่างกันทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องมาช่วยกันคิดว่าคนกลุ่มไหนเนี่ยเป็นคนกลุ่มที่เราต้องการจะส่งเสริมการปั่นจักรยานในกรุงเทพเพราะถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพชั้นในจากข้อจำกัดต่างๆเราคงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับได้แค่กลุ่มเลเวลสองซึ่งเป็นกลุ่มผู้ใหญ่ทั่วไปเท่านั้นจากข้อมูลของเพจโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการพัฒนา Bike Lane รูปแบบต่างๆดังนี้ Bike Lane ชนิดแรกนั่นก็คือทางปั่นจักรยานเลนสวนถ้าจะให้พูดเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการเอาถนนหรือว่าฟุตบาทเนี่ยมาทำเลนปั่นจักรยาน Bike Lane แบบที่สองเนี่ยก็คือทางปั่นจักรยานเลนเดียวพร้อมเขตทางกั้นมันก็จะคล้ายๆกับทางปั่นจักรยานแบบที่หนึ่งแค่จะมีทางกั้นมาเชื่อมต่อเพื่อไม่ให้รถชนิดอื่นเนี่ยเข้ามาใช้เลนจักรยานได้ Bike Lane แบบที่สามนะครับผมจะเป็น Bike Lane ระดับฟุตบาท Bike Lane แบบนี้เนี่ยจะมีความสูงขึ้นมาระดับฟุตบาทแต่จะไม่รวมกับทางเดินหรือว่าถนนนั่นเอง Bike Lane แบบที่สี่เนี่ยจะเรียกว่าทางปั่นจักรยานคู่กับถนนเลนสวนคือการบีบขนาดถนนให้เล็กลงจากเดิมเป็นถนนเลนสวนกันปกติให้เป็นถนนที่มีขนาดเล็กเลนเดียวให้รถวิ่งกันบนถนนด้วยความระมัดระวัง Bike Lane แบบสุดท้ายนะครับผมเป็น Bike Lane ที่แยกกับถนนโดยเด็ดขาดโดย Bike Lane ชนิดนี้นะครับผมจะไม่อยู่ติดกับถนนใหญ่จะเป็นเส้นทางที่เลเวลหนึ่งเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเลยนอกจากการทำถนนก็ควรมีการทำทางแยกพิเศษเพื่อรองรับกับทางจักรยานโดยเฉพาะและควรมีการทำไฟจราจรสำหรับทางจักรยานเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย เพื่อส่งเสริมการปั่นจักรยานของคนกรุงเทพ การใช้รูปแบบ Bike Lane ที่เหมาะสมก็คงจะเป็นทางปั่นจักรยานเลนเดียว พร้อมเขตทางกั้นในถนนขนาดกลาง โดยลดขนาดถนนลง และอีกรูปแบบคือทางปั่นจักรยานคู่กับถนนเลนสวนในถนนขนาดเล็กที่เขตเมืองชั้นใน นอกจากเส้นทางจักรยานแล้วยังควรมีจุดสำหรับจอดจักรยานโดยเฉพาะ มีจอแสดงแผนที่เส้นทางทั้งแบบธรรมดาและแบบดิจิทัล รวมถึงระบบไฟส่องสว่างที่ไม่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยจะกักเก็บพลังงานในเวลากลางวัน และส่องสว่างในเวลากลางคืน ให้เหมือนกับเมืองหลวงแห่งจักรยานหลาย ๆ แห่ง ไม่ว่าจะเป็นมิลานที่เพิ่งมีโครงการผลักดันการปั่นจักรยาน โดย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของประชากรมิลาน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของสถานที่บริการจะสามารถเข้าถึงเส้นทางจักรยานได้ในระยะทางไม่เกิน หนึ่ง กิโลเมตร และเมืองหลวงอย่างปารีสก็เพิ่งผุดโครงการเมือง สิบห้า นาที ที่ชาวเมืองทุกคนสามารถเข้าถึงสิ่งจำเป็นทุกอย่างในชีวิต ด้วยระยะเวลา สิบห้า นาที ด้วยการขี่จักรยานหรือการเดินเท้านั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ากรุงเทพเนี่ยจะกลายเป็นเมืองหลวงแห่งจักรยานได้หรือไม่ อาจจะต้องรอดูอีกหลาย ๆ ปัจจัยนะครับผม แต่ถ้าทุกคนเนี่ยอยากออกมาขี่จักรยานในกรุงเทพกันแบบปลอดภัยเนี่ย อาจจะต้องรอให้ Bike Lane เนี่ยเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งเลยครับ อย่าลืมติดตามช่อง The States Times Y World กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนอยากฟังเรื่องใดเป็นพิเศษ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ไปกันนะครับ